พอเราจอดรถแล้วตรงนี้จะเป็นแผนที่ของวัดศรีชมพูองค์ตื้อนะครับ จะมีจุดต่างๆนี่ครับตามนี้เลย ให้เราไปไหว้สักการะกันนะครับ แต่ละจุดเนี่ยแนะนำนะครับไปให้ครบเลยนะครับตามแผนที่ได้เลยนะครับ พอตรงที่เราจอดรถเนาะจุดที่เราจอดรถเนี่ยจะมีเขาเรียกอะไรอะ
อืม เต่า
ฟาร์มเลี้ยงเต่าเนี่ยให้ดู
ตัวเริ่มเลย
เยอะมากนี่นี่ดูดูดู
เยอะจริงเป็น กับสี่สิบห้าสิบตัวนี่
โอ้โหเลยดูดิตามแอ่งน้ำนี่ครับรถเราจอดตรงนี้นะครับ
ตัวจริงปะเนี่ย
ตรง ที่จอดรถเต่าจริงๆสิ
มันอยู่นิ่งจริงอะไม่เคยขยับเลย
ฮะ นี่ไงเต่าจริง
นี่ทำไมขยับเลย
นี่ไงนี่ไงขยับเลยนี่ไงตัวนี้ขยับแล้วอ่ะดูนี่ตัวนี้กำลังกินอยู่เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเดินแล้วเนี่ยเดินแล้วเนี่ยเห็นไหม
เออโคตรนิ่งอ่ะ
เออ ถือว่าเป็นจุดจุดหนึ่งที่เราน่าจะไม่ให้อาหารเนาะเอาผักบุ้งมาให้เต่ากิน
นี่นี่ นี่เขามีขายเลย
ใช่ใช่มีมีผักบุ้งขายด้วยนี่ไงเต่ามองหน้าอยู่เลยตัวนี้นี่มองหน้าอยู่เลยฮัลโหลเต่า
นี่ตัวใหญ่มาก
ใช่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 ป่ะเดี๋ยวเรา
อ๋อมี
ดูเต่าเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันนะครับ สวัสดีครับพบกับผมสองคนอีกแล้วในช่อง YinFinFood วันนี้ผมกับก๊อฟเนี่ยขับรถออกจากอุดรนะครับเดินทางมาที่หนองคาย เพราะว่าเรารู้มาว่าที่หนองคายเนี่ยจะมีวัดทั้งหมดเก้าวัดนะครับที่เป็นวัดสำคัญวัดดังประจำหนองคายวันนี้เราเลือกมาที่อำเภอท่าบ่อก่อนเรามาที่วัดสีชมพูองค์ตื้อ
วัดดังวัดดัง อืม
ซึ่งวัดเนี้ยเอ่อขับรถจากอุดรมาเนี่ยแค่เจ็ดสิบสามกิโลเมตร ชั่วโมงเดียวก็ถึง เราเลยเลือกมาที่วัดนี้ก่อนนะครับและเดี๋ยวผมจะพาชมและพาไหว้พระขอพรที่วัดนี้ ก็เดี๋ยวเราก็จะพาเดินไปเลยนะเหมือนที่เราเดินคลิปทั่วไปเดินชม
อืม มันก็อยู่แถวท่าบ่อแหละออกมาท่าบ่อประมาณนิดหน่อย
อ่า ใช่ใช่ก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละ
สามสี่ร้อยเมตรเอง
เดี๋ยวเราจะพาชมพาไปดูวัตถุโบราณพาไปดู ของต่างๆในวัดนี้นะครับพาไปดูโบสถ์อุโบสถใช่
ถือว่าดังมากวันนี้ถือว่าดังมากนะคนรู้จักเยอะมาก
วันนี้วัดดังเลยเพราะวัดเนี่ยที่รู้ประวัติมานะสร้างตั้งแต่พศสองพันห้าร้อย เฮ้ยสองพันหนึ่งร้อยห้าโดยพระชัยเชษฐา
ประเทศไทยคือใคร
กษัตริย์ของ เวียงเนี่ยดูดู
เอาเวียงแปลว่าลาวฮะที่ลาวเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันดูใน YouTube มา
เวียงจันทร์นะลาว
แล้วเขาบอกว่าพระองค์ตื้อเนี่ย เขาบอกว่าใช้ใช้ทองคำใช้เงินใช้นาคสามอย่างเนี่ยเอามาหลอมรวมกัน โดยมีน้ำหนักหนึ่งตื้อ
นี่คือแปลว่า
ซึ่งตื้อเนี่ย
เท่ากับ
เท่ากับมาตราการวัดน้ำหนักของคนอีสานหนึ่งตื้อ
คือเท่ากับกิโล
เออมันไม่มีไม่รู้เหมือนกันแต่เพราะเขาบอกเป็นหนึ่งตื้อไง
ไม่รู้เหมือนกัน ค่อยไปหาในเน็ตเอา
ใช่ใช่เลยเราหาข้อมูลได้แค่นี้แหละที่เหลือเดี๋ยวเราก็มา สดๆหน้างานเลย
นี่นี่เขามีของขายด้วยนะ
ไอ้ตรงนี้ตรงนี้
ของบูชาบูชา
นี่นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นที่บูชาดอกไม้ธูปเทียนและบูชาวัตถุมงคลนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูก่อน
เอาไปเอาดอกไม้ก่อนไหม
ไปเราไปดูก่อนฮะ
ที่ยังมีตังค์สดไหม
อะไรนะ
มีตังค์สดไหม
ไม่มีเลย
ไม่ต้องเอาอะไร
เดี๋ยวเราดูก่อนไหมหรือว่าจะขึ้นไปไหว้พระก่อน
ไหว้พระก่อนวัด
ไหว้พระก่อนก็ได้งั้น
อันดับแรกมาวัดต้องไหว้พระก่อน
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวผมจะพาไปไหว้พระก่อนเพราะว่าที่นี่โบสถ์สวยมากเลยเนาะ
เนี่ยสวยมากดูดิ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูโบสถ์เลยนะครับ นี่นะครับนี่เป็นป้ายวัดนะครับวัดสีชมพูองค์ตื้อเดี๋ยวผมจะพาเข้าข้างในวัดแล้วแต่ว่าอันดับแรกเนี่ยเราต้องถอดรองเท้าก่อน เดี๋ยวเราถอดรองเท้าเลยเดี๋ยวเราเข้าวัดกันครับ วันนี้เรามาเนี่ยน่าจะเป็นวันอังคารเนาะโอ้เป็นห้องแอร์เหรอ
อืมเหมือนเขาจะเปิดแอร์เฉพาะตอนที่พามาสวด
ก็ดีดิเย็นสบายเลย
ตอนนี้ตอนนี้น่าจะไม่เปิด
โอ้ตรงนี้ นี่ข้างหน้านี่จะมีพระพุทธรูปเยอะแยะมากเลยนะครับแล้วมีพร้อมบทสวดด้วยนะครับ ทั้งซ้ายและขวาเลยตรงนี้มีคนสวดอยู่ครับเดี๋ยวผมต้องเบาๆเสียงหน่อยนะครับ เราเข้าไปเลยมั้ยหรือว่าต้องเดินรอบก่อนเนี่ยครับ
เข้าไปเลย
เข้าไปเลยใช่ไหมอ่ะลุย เดี๋ยวเราเข้าข้างในเราเข้าไปเดินรอบเนาะเพราะเดินรอบอุโบสถเนี่ย มีอะไรเยอะแยะเหมือนกัน
เป็นถ้ำเดียวกัน
เห็นป้ายไหมระวังสะดุดบันได
อืมลื่นเลยครับลื่น
เออเออระวังสะดุด อ่าคนเยอะมากเลยครับตอนนี้ โอ้โห
พี่เขียนสีพี่เขียนสีแล้วก็ถ่ายฮะว่าเสียงเรา
อ่ะเสียงดิ ได้ได้ได้
จะมีบทสวดให้นะครับสองบทสวดแต่พี่ก็จะมาทำ
บทสวดเดี๋ยวสี่กันสี่
ดูเสียงเซียมซีกันนะครับ เมื่อกี้พี่เอขอพรแล้วนะครับ แล้วก็จะมาเสี่ยงเซียมซีนะครับ มาดูกันว่าจะได้เลขอะไรนะครับ องค์พระถือว่าสวยมากนะครับ
เบอร์อะไรเนี่ย มียี่สิบสองยี่สิบสามอะ
โอเคครับ ครับ
เบอร์อะไรอะ
ยี่สิบสองยี่สิบสามเอาไปสองเบอร์เลยไหมไปอ่านสองเบอร์เลยพี่
นะ
แสดงว่าอยากได้ได้สองเบอร์
จริงอะ
อยากได้อ่านสองเบอร์เลย อุโบสถถือว่าสวยมากครับสวยมากองค์พระก็สวยมาก ได้เลขอะไรพี่
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
เขาบอกเนี่ยอะไร
อ่านสองอันเลยถ้ายี่สิบสองยี่สิบสาม
ประเสริฐจิต
ถ้ายี่สิบสองยี่สิบสามอ่านสองอันเลย เดี๋ยวระหว่างพี่เออ่านนะครับเดี๋ยวก็พาเดินชมนะครับอุโบสถ เสาเป็นเสาแบบสีน้ำเงินนะครับสวยมาก เป็นคล้ายๆหินอ่อนนะครับ ค่อนข้างสูงเลยนะครับ นะครับสูง สูงมาก เดี๋ยวพาไปดูองค์พระใกล้ๆนะครับ นะครับ ดูแบบศักดิ์สิทธิ์ดูสวยครับเป็นสีดำตัดสีทองนะครับ องค์พระเป็นองค์สีดำแล้วก็ตัดด้วยเศียรสีทองแล้วก็ผ้าสีทองนะครับ เดี๋ยวพาเดินอ้อม โบสถ์ ครับ
ตรงประตูสวยมากเลยดูดิ
สามารถตกแต่ง ตกแต่งเป็นสีทองสวยๆครับ
ประตูแกะสลักอะ พื้นสีแดงแล้วก็
ใช่เอาแดง
นูนมาเป็นสีทอง
แดงกับทองมันเป็นตัดกันไง
เออแต่ก็สวยมากเลยประตูยังสวยเลย
อ่า สีแดงมาทำให้สีทองมันเด่นขึ้น
แล้วแกะสลักทุกบานดูดิเห็นป่ะ
อ่าเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆอ่ะ
อ่าอย่างงามอ่ะ นี่ไง สีสวย
จริงๆเป็นสีทองนะแต่ในกล้องเป็นสี
อ่าเพราะว่าโดนแสงแดดก็เลยสีเพี้ยนหน่อย
หามุม
สวยนะดูดิ เป็นไม้เป็นไม้แกะสลัก
สวยมากสูงมากนะ
นี่ด้านด้านหลังมีพระด้วย
อันนี้หรือเปล่าองค์ตื้อเขาเรียกใช่ไหม
เออไม่น่าจะองค์ใหญ่สิไม่รู้แต่ว่าอันนี้มีผ้าเนี่ยผ้าปิดตาจะมันผ้าเป็นหิน
อืม อืมอันนี้คือ
ปกติด้านหลังคนไม่ค่อยมากันนะมีเรามาไงคนเขาว่าแต่ด้านหน้า
อืมปิดทองหลังพระไง
พอดี เราเดินมาข้างหลังมีเจอพระด้วย
เราชอบปิดทองหลังพระ
ใช่ใช่
ทำความดีแบบไม่ให้ใครเห็นไง ไปเดินชมไปเรื่อยข้างใน
เดี๋ยวพาเดินชมข้างใน
ข้างในโบสถ์ก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมากก็แต่
ข้างในข้างบนอย่างสวยเลย
โชว์สไตล์การตกแต่งที่แบบ
ข้างบนสวยมากดูดิ
อืมสวยงาม เสาด้วยให้ดูเสาปึ๊บอะไรไป โอ้โหสูง
ข้างบนสูงมาก
สูงมาก อ่ะที่ต่อ
มาเดี๋ยวผมรับช่วงต่อแล้ว ก็ไปพระจะก็ไปไหว้พระก่อนดีครับไหว้พระขอพรก่อนแล้วก็เสี่ยงเซียมซี
ก็เขียนแล้วก็มารอบนึงแล้ว ก็มารอบนึงก็มาไหว้พระ
นี่นะครับเป็นอะไรที่อลังการมากเลยนะครับ เป็นวัดที่สวยสง่ามากนะครับและที่นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับ เป็นวัดที่สำคัญวัดหนึ่งของจังหวัดหนองคาย ใครมาหนองคายเนี่ยแนะนำนะครับต้องมาไหว้ที่วัดนี้เลยนะครับ และที่นี่จะมีจุด เหมือนกิจกรรมต่างๆเยอะแยะนะครับมีจุดให้อาหารปลาก็มี มีจุดบูชาวัตถุมงคลก็มี แล้วว่าที่เราเข้ามาเนี่ยทุกที่เนี่ยจะมีคาถาแบบนี้นะครับ ให้เราบูชา หลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อนะครับมีเยอะแยะไปหมดนะครับ เดี๋ยวผมอ่ะขอถ่ายแบบซูมดูชัดๆเลยนะครับว่าพระเจ้าองค์ตื้อเป็นยังไงนะครับ เมื่อกี้พี่ได้เบอร์ยี่สิบสองเบอร์ยี่สิบสองดีมากเลยมาดูมาดูเลยนี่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 แนะนำเลยยี่สิบสองเห็นไหม นี่นะครับได้เป็นใบดี ก็เลยยี่สิบสามไม่อ่านเอาเพราะเราได้ใบดีแล้วไงเราก็เลือกเอาใบดีใบเดียว
อ๋อ
ที่นี่จะเป็นประตูเลื่อนต้องต้องผ่ากับก๊อฟ เข้าข้างหน้าเปล่า อ๋อ ด้านด้านในเป็นอุโบสถเป็นประตูกระจกติดแอร์นะครับข้างในเย็นมากครับผม
ตรงนี้มีตักบาตรร้อยแปด
ไหนเราเดินเลาะเลยไหมเอาต้องสั่งพักก่อนไหมหรือว่าเดินได้เลย
เราเดินเลยเพราะว่าเขาถอดรองเท้าข้างนอก
อ่าเดินเลยก็ได้อ๋อเอาตั้งแต่องค์นั้นเลย
มีตักบาตรร้อยแปด
ตรงนั้นเป็นพระอะไรเนี่ยเดี๋ยวไปดูตรงนั้นก่อน
ต้องแลกกันมา
อ๋อต้องมีไปแลกเงินเหรียญใช่ไหมก๊อฟ ด้านนี้จะเป็นคล้องนะครับให้เราตีคล้องนะครับด้านนี้จะเป็นพระนะครับเป็นพระองค์สีขาวสวยงามมากเลยครับ หลวงปู่คำผา อันนี้จะเป็น ที่ทำบุญนะครับประจำวันเกิด อ่าเดี๋ยวก๊อฟจะมาทำบุญนะครับใส่เหรียญทั้งหมดร้อยแปดใช่ไหมก๊อฟ
ใช่เขาจะมีเหรียญให้อย่างเงี้ยเราก็บริจาคเข้าไปเงี้ย
อ่าเราจะมีตู้บริจาคพอบริจาคปุ๊บเราก็จะหยิบเหรียญ
แล้วก็เหรียญ เป็นเหรียญสลึง
เหรียญสลึงแล้วก็หยอดอ่าก๊อฟหยอดก่อนเลย
ร้อยแปด
เดี๋ยวก๊อฟทำก่อน
ต้องขอฝากพี่ถ่ายรูปเลย
เออเออเออ มา เดี๋ยวพี่ถ่ายให้ วันนี้ใช้สองเครื่องเลยครับอ่ามา
ให้มัน
ถ่ายให้ก๊อฟด้วย
รัวๆ
ถ่ายวิดีโอด้วยสองอย่างเลยวันนี้ ต้องใส่ให้ครบร้อยแปดเลยใช่ไหมก๊อฟ ตอนที่เราใส่เนี่ยใส่เหรียญเนี่ยเราฝึกสมาเป็นการฝึกสมาธิไปในตัวด้วยนะครับ ช่วงนี้ใครอยากขอพรอะไรก็ขอขอพรได้เลยนะครับ วัดนี้ศักดิ์สิทธิ์จริงๆครับ เป็นวัดที่สวยมากนะครับ แนะนำนะครับ วันนี้โชคดีที่เรามาวันธรรมดานะครับพอเรามาวันธรรมดาเนี่ยคนก็เลยน้อย ถ้าเรามาเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนเต็มเลยครับลานจอดรถข้างหลังนี่จะเต็มเลยนะครับเสาร์อาทิตย์ ที่เรามาเนี่ยน่าจะเป็นวันอังคารนะครับพอดีผมมาตอนประมาณสักสิบเอ็ดโมงได้ คนก็เลยน้อยหน่อย เพราะเมื่อกี้ที่ลานจอดรถนี่มีรถจอดอยู่ สองสาม คันเอง ก็เลยแบบได้ถ่ายภาพถ่ายคลิปแบบสบายๆไม่มีคนเข้าเฟรมเยอะเดี๋ยวโดน ไปถ่ายล่าคนอื่นนี่มันผิดกฎหมายอีกครับช่วงนี้กฎหมายเยอะครับ ผมก็จะ ถ่าย วิดีโอไปแล้วอีกมือหนึ่งเนี่ยครับก็จะถ่าย ก๊อปไปเป็นภาพนิ่งทำสองอย่างพร้อมกันเลยครับตอนนี้ ก๊อปก็ใส่บาตรมาตอนนี้ใกล้จะครบแล้วนะครับ ในนี้เนี่ยจะมีแต่เหรียญสลึงนะครับ เนี่ยครับเป็นหลักเลย อ่าตอนนี้ก๊อปก็ใส่ครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปจุดอื่นกันต่อนะครับเพราะมี
สุดท้ายจะเยอะกว่าเพื่อนเพราะ
ฮะ อ่ะสุดท้ายต้องเทเลยใช่ไหม
สุดท้ายจะเยอะกว่าเพื่อนเพราะคนคำนวณไม่ถูก
อ่ะอ่ะเทเลยเนี่ยเยอะที่สุดแล้วสุดท้าย
คนคำนวณไม่ถูก
อ่ะอ่ะโทรศัพท์ถ่ายได้อยู่ประมาณสี่ห้ารูป
โอเคขอบคุณครับ
ดูด้านข้างยังสวยเลยโอ้แต่ว่านกเยอะมากเลยนะทางวัดก็เลยต้องเอาตะข่ายใช่ไหมก๊อฟเอาตะข่ายมาปิดไว้ไม่ให้นกไปทำรังไหมครับเห็นไหมครับจะมีนกมาเกาะเต็มเลยพอเอาตะข่ายปิดไว้นกก็ไปทำไปทำรังไม่ได้ โอ้ด้านล่างจะเป็นขี้นกครับขี้นกเยอะมากเลยไม่น่าล่ะต้องมีการป้องกันนก ด้านข้างก็สวยครับแล้วอุโบสถสูงมากดูเลยครับ สูงจริงๆ เดี๋ยวผมให้ให้ดูพญานาค พญานาคที่นี่ เป็นเหมือนกระจกนะครับดูนะครับ เป็นกระจก วาวับไปหมดเลยสวยงามเลยนะครับเป็นกระจก จะมีพญานาคอยู่ ทางขึ้นบันไดของทุกด้านเลย ตอนนี้ผมเดินอยู่ด้านข้างอยู่ เดี๋ยวผมจะพาไปเดินเดินรอบแล้วกัน ไปด้านหลังแล้วไปอีกฝั่งหนึ่ง ใช่ ตอนนี้ผมกับก๊อฟก็กำลังเดินรอบอุโบสถกันอยู่นะครับมาดูว่ามีอะไรสวยงามบ้างจะได้ถ่ายลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน ด้านนี้มันร่มหน่อยก็เลยเดินสบายครับอีกด้านหนึ่งอะแดดเต็มๆดำแน่
ยังไงยังไง
<laughs> เดินข้างในเหรอ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินข้างในครับ ช่วงนี้ออกแดดบ่อย พอดีช่วงนี้ผมกับก๊อฟเนี่ยเรามาทำงานกันที่หนองคายบ่อยนะครับเราก็เลยจะได้ถ่ายคลิปวัดต่างๆที่หนองคายกัน เพราะมีช่วงหนึ่งเราไปภูเรือบ่อยเนาะจังหวัดเลยเราก็จะถ่าย
นี่ตรงนี้สวยพี่นี่แผนแผนกล้อง
คลิปไหนไหน
แผนกล้องให้สวยดีสูงดี
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมุมนี้สวยครับนี่นี่นี่เลย สวยมากเดี๋ยวผมถ่ายจากอีกกล้องให้ดูดีกว่า นี่ครับมุมนี้สวยมากครับ ดูข้างบนครับข้างบนนี่ยิ่งสวย ร่มรื่นมากนะครับมุมนี้
ด้านหน้าก็มีพระพุทธรูปอะไรให้ไหว้
เอ่อด้านหน้าพุทธรูปเยอะมากเลยแล้ววัดเนี้ย พญานาคเยอะมาก มีพญานาคทุกจุดเลย
แต่ว่ามีคนตลอดนะคนเยอะมากตลอด
คนมาทำบุญเยอะใช่ไหมวันนี้วัดดังไง
ใช่วัดนี้ น่าจะเป็นวัดดัง
วัดดังเก่าแก่ โอ้นี่ครับด้านข้าง มองด้านไหนก็สวยนะครับ อุโบสถใหญ่จริงๆครับใหญ่และสูงมากที่นี่ พระประธานก็แบบสง่ามากพระเจ้าองค์ตื้อ สวยงามไปหมดเลย ตอนนี้เราก็เดินครบรอบแล้วนะครับ
ได้เลย อยากเห็น
เดี๋ยวเรา จะพามาดูตรงนี้ตรงนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อตรงนี้จะเป็นพระอีกครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับเป็นเป็นพระอะไรครับตรงนี้ ด้านนี้จะเป็น หลวงพ่อสิหลวงพ่อสิงห์ครับผม ด้านหลังจะเป็นพระแก้วมรกตนะครับแล้วก็มีนาคปกอยู่ด้านหลังนะครับอันนี้ก็จะเป็นเณรน้อยนะครับมีเณรน้อยตรงนี้จะเป็นที่คล้องก๊อปตีคล้องไหม มาแล้วตีคล้องตีละครั้งหน่อย
ตีดังนะ
เอาเอาดังๆเลยมาแล้วให้มันกังวานกังวานเลยนี่ไงที่ตี มาแล้วจัดสักหน่อย
ติดเลยนะ
ขอสามครั้งจังๆเอาเลยเอาเลยเอาเลย
อะไรอะ
สั่นสะเทือน ขออีกขออีกขออีก อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ในอุโบสถเนี่ยผมว่าผมถ่ายครบหมดแล้วเดี๋ยวเราจะพาออกไปข้างนอกกันนะครับ เนี่ยด้านนี้ก็สวยนะมุมเนี้ยสวยมากเลย พอเราออกจากอุโบสถเนี่ยตรงนี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
ที่อาหารปลา
ที่ให้อาหารปลา
มีที่ปล่อยปลาด้วย
อ่าอ๋อผมลืมบอกนะครับ วันที่เก้ากับสิบพฤศจิกายนเนี่ย จะมีทอดกฐินนะครับที่วัดศรีชมพูองค์ตื้อนะครับเรียนเชิญทุกคนมาทอดกฐินกันนะครับนี่ครับป้ายตรงนู้นนะครับยาวๆอ่ะอ่าเดี๋ยวผมจะไปถ่ายซูมให้ดู เดี๋ยวเราให้อาหารปลากันก่อนครับ
เนี่ยพี่ไป
ครับเดี๋ยวผมเลือกปลาปล่อยก่อนก๊อฟเลือกเป็นปลาไหล เราต้องดูตามวันเกิดด้วยไหมครับเนี่ย
แล้วแต่เลยค่ะ
อ๋อเขามีบอกมาเลยก๊อฟนี่ไง
อืมจะปล่อยคนไหนเนี่ย
ปล่อยปลาไหลก็ช่วยเรื่องการเงินปลาดุกก็ศัตรูคู่แข่งร้ายพ่ายปลาหมอ
ไหลมาเทมา
เกี่ยวกับโรคปลาสวายการเงินคล่องตัวโชคลาภ
อันนี้เรียกคลองเลยนะครับพี่
เฮ้ย
เป็นแม่น้ำโมง
แม่น้ำโมงเนี่ยฮะ
ไหลลงน้ำ
แม่น้ำมงอ๋อ
เออวัดจะติดอยู่กับแม่น้ำโมง
เฮ้ยพี่ต้องปล่อยปลาดุก
ฮะ
ศัตรูไร้พ่ายเพราะเดี๋ยวพี่ต้องขึ้นศาลจะได้ชนะ
เอาไม่
ผมเอาปลาดุกคู่หนึ่ง
ได้จ้ะ
เพราะเดี๋ยวผมต้องขึ้นศาลครับผมโดนโกงมาผมเลยมาทำบุญ ผมจะได้ชนะคนที่โกงผม เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปปล่อยเดี๋ยวผมมาสแกนจ่ายนะครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวผมขอเอาอาหารปลาด้วย
ได้จ้ะ
สักสองถุงแล้วกันเนาะ ขอบคุณครับเดี๋ยวผมไปปล่อยปลาก่อน
ค่ะคำอธิษฐานด้านข้างเป็นกระดานนะคะ
อ๋อมีอ๋อใหญ่ๆใช่ไหมครับอ่า ด้านข้างเนี่ยจะมีคำอธิษฐานนะครับในการปล่อยสัตว์นะครับเดี๋ยวผมไปให้ดูใกล้ๆนี่เลยทำดีมากนะครับวัดนี้ นี่ครับคำอธิษฐาน เป็นแบบนี้เลยนะครับ สะดวกครับอ่านง่าย
อืม
มาเดี๋ยวเราเริ่มก่อนเลย ตอนนี้ก๊อฟกำลังอธิษฐานปล่อยสัตว์อยู่นะครับเนี่ยผมให้ดู นี่นะครับคำคำอธิษฐาน เดี๋ยวพอเราอธิษฐานเสร็จปุ๊บเราก็จะมาปล่อยปลาที่แม่น้ำโมงนะครับ แม่น้ำโมงเนี่ยตรงนี้จะไหลผ่าน อำเภอท่าบ่อนะครับ นี่มีคนมาปล่อยปลาอยู่เยอะแยะเลยครับมีคนมาเรื่อยๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นโพใหญ่นะครับต้นใหญ่มากแล้วก็จะมีพระให้เราไหว้สักการะขอพรนะครับ ด้านนี้จะเป็นศาลานะครับ ตรงนี้เหมือนมีการไหลเรือไฟมาก่อนเพราะมีไฟมีอะไรอย่างนี้ ตรงนี้ก็จะมีทั้งปลาเล็กปลาใหญ่นะครับเยอะมากเลย โอ้ มาเดี๋ยวเรามาปล่อยปลากันครับ อ้าว ก็ปล่อยปลาไหลนะครับ
ให้อยู่รอดปลอดภัยนะลูกนะ
เงินทองไหลมาเทมา
เงินไหลมาเทมา
อ่านี่ด้วยนี่ด้วยนี่ เดี๋ยวเราอาหารปลากันด้วยครับ
จะมีปลามากินนะ
จริงๆอะจุดให้อาหารปลานี่เป็นไฮไลท์ของที่เลยนะเห็นทุกคนอะมาไหว้พระเสร็จปุ๊บต้องมาให้อาหารปลากัน
แต่ปลามันน่าจะอยู่ลึกนะพี่
ฮะ
อืมสงสัยครับ
อืม แต่ว่ามันมันเป็นแม่น้ำไหลผ่านกันมันไม่ใช่แบบหนองน้ำที่อยู่ในวัดไงปลาเลยกระจาย
ใช่มัน ปลามันปลามันวนเวียน
ใช่ใช่ใช่
มันเป็น
การปล่อยสัตว์ปล่อยเพื่อเป็นที่พึ่งแก่ตนเองเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ศัตรูและเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ตัวที่เป็นที่พึ่งขอให้นำความสุขและโชคลาภมาให้ข้าพเจ้าตัวที่เป็นศัตรูและเจ้ากรรมนายเวรจงนำเอาสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร ออกจากตัวข้าพเจ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้พระแม่ธรณีแม่คงคาพญานาคราชและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงมาเป็นสักขีพยาน รับทราบในกุศลเจตนาของข้าพเจ้า และคุ้มครองชีวิตสัตว์ให้ปลอดภัยจนสิ้นอายุไข ด้วยอำนาจกุศลบุญนี้จงสะเดาะเคราะห์ร้ายของข้าพเจ้าให้กลับเป็นดี มีความร่มเย็นเป็นสุข ประสบความสำเร็จสมหวังในสิ่งที่พึงปรารถนามีความเจริญก้าวหน้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ สาธุ หลังจากที่เราปล่อยปลาเพื่อเป็นสิริมงคลชีวิตแล้วนะครับเดี๋ยวเราผมจะพาไปดูจุดนี้จะเป็นจุด เอ่อบูชา บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะบูชาวัตถุอ่าวัตถุมงคลอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับป่ะมีอะไรบ้าง
จะมีพวกพระเครื่องนะพระเครื่ององค์พระพุทธรูป
นี่ครับ อ่าส่วนมากเป็นพระเครื่องทั้งนั้นเลยนี่ไง มีภาพพระแล้วก็มีพระรูปต่างๆโอ้สวย
นี่คืออะไรเนี่ย
พระ สวย
นี่มันหมายถึงอะไรวะพี่
แต่ละสีน่าจะมีความหมายนะ
เพราะว่ามันเหมือน มันไม่อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
อืมแล้วก็มีมีลายด้วยไงนี่เป็นลายไหม
อันนี้หมายถึงอะไรพี่เพราะว่าอยู่ตรงรั้วตรงรั้วก็มีนี่นะ
น่าจะเป็น สัญลักษณ์ของวัดหรือเปล่า
ใช่รั้วใช่ไหม
อันนี้ ดูนี่ก่อน นี่นะครับจะมีวัตถุโบราณเยอะแยะเลย ใครที่อยากบูชา วัตถุมงคลนะครับแนะนำนะครับนี่ครับตู้ข้างหลังก็มี เยอะแยะไปหมดแล้วครับเต็มตู้เลย มีทุกอย่างสร้อยก็มี อันนี้ก็เป็นพระเจ้าองค์ตื้อเนาะก๊อฟเนาะ
อืม
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทเองครับ อย่างนี้ก็ดีนะเป็นสร้อยอย่างนี้ก็สวยดีสร้อยอย่างนี้ก็สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท มีพระด้วยอย่างเงี้ยที่เขาไปไว้หน้ารถกันเห็นไหม
อืม
เนี่ยอย่างนี้จะสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทโอ้มีองค์ใหญ่ด้วย พาดูองค์ใหญ่กัน นี่ไง เข้ากันนี้แหละ
สี่พันกว่าบาท
อืม
สวยนะ
มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ เนี่ยน่าไปตั้งในแบบโต๊ะหมู่บูชาที่บ้านอะไรเงี้ย
ไว้ตั้งอยู่บ้านขึ้นบ้านใหม่ ขึ้นบ้าน
ใช่ใช่องค์ก็แบบสองพันสามพันสี่พันห้าพันเดี๋ยวไปดูด้านนี้ อ๋อ
จานก็บ่จานให้บอกสั่นยังไงก็บ่สั่น
ได้นี่เก้าสิบ พระเก้าสิบเก้าบาทเองตามนี้นี่ไง
พอแล้ว นี่ผมขี้ดื้อบ่ขี้ดื้อ สมัยเป็นบ่าวอันนี้มันเฒ่าแล้ว
ฝั่งนู้นก็มีดอกไม้ไง
ฝั่งนู้นจะเป็นบูชาดอกไม้ธูปเทียนเนาะ แล้ววันนี้นะครับเราสองคนเนี่ยก็พามาชมพามาไหว้พระพามาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดศรีชมพูองค์ตื้ออำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายแล้วนะครับ ผมกับก๊อฟเนี่ยก็พาเดินกันได้นะ ทั่วทุกจุดในวัดแล้วเนาะครบทุกจุดในวัดแล้วครบจนเดินจนหลายรอบแล้ว
ภาคหนึ่ง
อย่างงั้นคลิปนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลาเท่านี้ไปก่อนนะครับ วัดนี้ใครจะมาเนี่ยมาง่ายๆนะครับเป็นวัดที่สำคัญวัดหนึ่งของจังหวัดหนองคายเนาะ
อยู่แถวท่าบ่อครับออกมาจากท่าบ่อประมาณหนึ่งร้อยสองร้อยเมตรประมาณนี้ไม่ไกลมาก
อยู่แถว ใช่ใช่ก็อยู่ใกล้ๆก็อยู่
เยอะแยกไฟแดงท่าบ่อสุดท้ายแยกสุดท้าย
อ่าใกล้ๆกับตัวเมืองตัวอำเภอกาท่าบ่อ
นั่นนะครับ
ถ้ามาจากอุดรเนี่ยก็แค่เจ็ดสิบเก้ากิโล
อืม
ถ้ามาจากหนองคายเนี่ยประมาณสักเท่าไหร่อ่ะไม่ถึงสามสิบเนาะ
ประมาณประมาณสามสิบเนี่ย
ใกล้ๆ ประมาณนี้แหละครับอย่างนั้นคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับนะไหน
แต่คนเยอะนะคนเยอะนะวันธรรมดาคนเยอะมากนะ
จริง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 
เออ แนะนำมาแนะนำมา
ไป เรากลับแล้วเดี๋ยวเราต้องไปทำงานกันต่อ
ครับผม
ครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับบ๊ายบา
บ๊ายบายครับ
ย
วัดก๊อฟหิวน้ำครับเดี๋ยวเราจะลงไปซื้อน้ำมะพร้าวใช่ไหม
ใช่
นี่นี่ร้านข้างหน้านี่เลยมามาลงมาก่อนเลยครับ เอาน้ำอะไรครับ
เอาเอาลูกหน่อยครับ จะกี่ลูกพี่เอาไหม
เอามะพร้าวลูกหนึ่งครับ ผมเอาแดงมะนาวโซดา มันร้อนครับโอ้โหมะพร้าวเยอะมากเลยครับ
กินเยอะ
นี่ครับปอกกันสดๆมะพร้าวสดครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้ต้องกินน้ำมะพร้าว
แต่ซ่อนแท้ๆพลาสติกบ่มี
ไม่ใช่ขวดขวดมาเลยวะ
แล้วกินเนี่ยกินน้ำมันก่อน
เป็นไงก๊อฟชื่นใจไหม
อืมเย็นมาก
เย็นเลยใช่ไหมอากาศร้อนๆอย่างนี้นะน้ำมะพร้าวนี่ชื่นใจเลย ดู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  น่ากินมาก
ในวัดอยู่ในวัด
อืม ไปชื่นใจไหมเดี๋ยวเราดูมะแดงเอ้ยไม่ใช่เราดูน้ำแดงมะนาวโซดาของพี่สดชื่นกว่าเยอะ
มะแดง
อ่าขอบคุณครับนี่ได้แล้วครับมาเดินทางกันครับ